สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ วันนี้ก็มาเจอเจอกับน้องฝนเสรีไทยรถสวยนะคะ วันนี้นะคะน้องฝนก็มีรถเข้าใหม่มาอีกหนึ่งคันนะคะ ใครที่กำลังมองหารถตอนเดียวโฟวินนะคะ เข้าไร่เข้าสวนเนาะ วันนี้มาจัดเลยนะคะ TOYOTA REVO สองจุดแปด นะคะคันนี้ เป็นปี สองพันยี่สิบสี่ ราคา หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ประวัติดีก็ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะพี่ๆคะใครที่กำลังมองหารถใช้งานนะคะ อย่าลืมนึกถึงน้องฝนเสรีไทยรถสวยนะคะ ได้รถเอามาใช้งานอย่างแน่นอนนะจ๊ะพี่ๆคะรับประกันรถของเราเดิมแท้แน่นอน ไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไม่แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สภาพสวยเดิมโรงงานนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อน้องฝนได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า รถทุกคันเรามีการตรวจเช็คให้มากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะคะ เป็นบริษัทนอกที่ทางเสรีไทยนำเข้ามาให้ตรวจเช็คว่ารถคันนี้ชนมาไหมพลิกคว่ำมาไหมน้ำท่วมมาไหมกอไม้มาไหมตรวจเช็คให้หมดเลยนะคะพี่ๆคะสภาพเดิมโรงงานแท้แน่นอน ใครที่กำลังหารถใช้งานสักคันนะคะ มาได้เลยค่ะ ร้านของน้องฝนมีทั้งหมด สาม สาขาค่ะสำนักงานใหญ่อยู่กรุงเทพมีนบุรีนะคะ แล้วก็อยู่สุราษฎร์ธานี สอง สาขา สุราษฎร์ธานีอยู่ที่สี่แยกนาปาหนึ่งสาขา และทางไปสนามบินหนึ่งสาขา แต่ไม่ว่าพี่ๆอยู่ที่ไหนอยู่จังหวัดอะไร เราก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้าน มีบริการส่งรถให้ลูกค้าถึงหน้าบ้าน สนใจก็ติดต่อน้องฝนได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า โทรเบอร์นี้แอดบ้านเขียวเมอร์ดีมาได้ รถทุกคัน สภาพสวยทุกคัน เดี๋ยวเรามาดูคันนี้กันดีกว่าค่ะพี่ๆคะ TOYOTA REVO นะคะ สองจุดแปด เอ็น พี คันนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ ไม่น้อยมากคันนี้นะคะ เป็นตัวรถสีเทาได้โฉมหน้าหมูป่าหล่อๆแบบนี้ ราคา หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน ราคาก็สามารถจับต้องได้ ได้รถปีใหม่ไม่น้อยเหมือนได้รถป้ายแดงสภาพสวยเกรด เอ นะคะ นี่เลยพี่ๆอ่า ไม่มีไม่มีรอยเลยนะคะเอ่อกระจกไม่ใช่กระจก ไฟนะคะ ดวงไฟไม่มีคราบเหลือง ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ สภาพพร้อมการใช้งาน ใช้งานได้ปกตินะคะ พี่ๆขานี่เลยค่ะ สวยมากๆค่ะพี่ๆ ไม่มีคราบเหลืองเลยเนาะ แล้วก็ของตกแต่งนะคะ พี่ๆขาตกแต่งให้มูลค่ามากกว่าครึ่งแสนกันเลยนะคะ พี่ๆขาไม่ว่าจะเป็นแม็กใหม่ยางใหม่บันไดข้างใหม่ซุ้มโป่งล้อใหม่นะคะน้องฝนจัดของแต่งมูลค่ามากกว่าครึ่งแสนให้พี่ๆได้เอาไปใช้งานนะคะพี่ๆคะสภาพสวยมากๆเนาะคันนี้นะคะ เครื่อง สองจุดแปด ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ภายในว่าสภาพสวยเหมือนกับภายนอกไหมเนาะแล้วก็มีคิ้วมาให้เรียบร้อยด้วยนะคะ นี่ค่ะ แบบสวยสวยจริงๆเนาะ มาค่ะ อ่า นี่ค่ะพี่ๆ อ่ะ อ่า เครื่องเย็นมาก เครื่องดีนะคะ คือเงียบมากๆนะคะพี่ๆค่ะ คันนี้นะคะ ไมล์แค่หมื่นเจ็ด ไมล์น้อยนะ ไมล์หมื่นเจ็ดนี่ไมล์น้อยนะคะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะ ไมล์น้อยไมล์แท้นะจ๊ะ สภาพสวยมากๆนะจ๊ะ นี่เลยนะคะ นี่ค่ะให้ดู อันนี้น้ำฝนสตาร์ทเครื่องให้พี่ๆดูนะว่ารถของเราแบบไหนสภาพสวยไหมนะคะ นี่ค่ะ หน้าจอก็กดสัมผัสใช้งานได้ปกติเลยนะคะพี่ๆ นี่ค่ะ นี่เลยอ่าเลื่อนเพลงอะไรได้หมดเลยนะคะพี่ๆค่ะ นี่ ลำโพงดังฟังชัดอยู่นะ แล้วก็ตรงนี้ก็ปรับแอร์นะจ๊ะ ปรับได้ตามความต้องการเลยนะคะ นี่ก็ปรับแอร์ปรับได้ตามความต้องการเลยนะ แล้วก็ปุ่ม โฟร์ win นะคะ เอช สอง เอช สี่ แอล สี่ อยู่ตรงนี้เลยเนาะ นี่ค่ะ นี่เลย อ่า แล้วก็ตรงนี้ เป็นที่เอ่อเสียบสาย เอยเสียบ เขาเรียกว่า อ่า power outlet อ่า นี่ค่ะ เกียร์ธรรมดา หก สปีดเนาะ เบรกมือธรรมดานะจ๊ะ นี่ค่ะ ใช้งานได้ปกติเลย แล้วก็เบาะหนัง เบาะไม่มีรอยขาด ไม่มีรอยย่น สภาพเบาะเดิมโรงงาน เบาะเดิมป้ายแดงนะจ๊ะ นี่คอนโทรลด้านหน้าก็จะเป็นสีดำนะคะ ไม่มีริ้ว ไม่มีร่องรอยนะคะ ขีดข่วนเนาะ สภาพปกติใช้งานได้นะจ๊ะ เหมือนเดิม สภาพสวยเนาะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วได้เนาะ วางแก้วน้ำนะจ๊ะ นี่เลย ตรงนี้ได้เลยเนาะ นี่ค่ะ อ่า นี่ แล้วก็ตรงนี้นะจ๊ะ เป็นที่ปรับกระจก แอล อาร์ นะคะ ซ้ายขวาเนาะ แล้วก็ตรงนี้ล็อกกดล็อกนะจ๊ะ ตรงนี้ เอ่อ ออโต้บานคนขับเนาะ คนนั่งข้างไม่ได้เป็นออโต้นะจ๊ะ แต่เปิดใช้งานได้ปกติเลยจ้ะแม่ นี่ค่ะ ไม่มีริ้วไม่มีรอยสภาพสวยๆแบบนี้อ่ะพี่ๆ คุ้มแน่นอนได้รถสภาพเกรด เอ นะคะ ต้องมาที่น้ำฝนต้องมาที่เสรีไทย ได้รถสภาพสวยเอาไปใช้งานนะจ๊ะพี่ๆค่ะ นี่ ตรงนี้เป็นที่ใส่แว่นเนาะ ดวงไฟเปิดใช้งานได้ปกติยังติดเนาะ นี่ยังไม่ได้แกะถุงเลยค่ะพี่ๆ อุ๊ย ยังไม่ได้แกะถุงเลยทั้งสองฝั่งเลยเนาะ สวยมากๆ นี่เลย อ่า ใครสนใจคันนี้นะคะ น้องฝนรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้นะคะ ห้าเดือน ห้า หรือ ห้าพัน กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคะ และรับประกันในส่วนของโครงสร้างหลักด้วยนะคะ ว่ารถของเราไม่มีชน ไม่มีคว่ำ ไม่มีน้ำท่วมนะคะ ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคันเลยนะคะ มั่นใจได้ออกรถไปนะคะ ไม่ได้เอาไปเอ่อซ่อมนะคะ ออกรถเอาไปใช้งานนะจ๊ะพี่ๆคะ สภาพสวยเกรด เอ แน่นอนนะจ๊ะ ใครที่สนใจอยู่ ใครที่อยากได้รถอยู่นะคะ ก็สามารถติดต่อน้องฝนมาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สองสี่สี่ห้า ศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์เก้าสาม สองสี่สี่ห้า โทรเบอร์นี้แอดบ้านเขียวเบอร์นี้มาได้น้องฝนยินดีให้บริการนะคะพี่ๆคะรถทุกค่ะ คือซื้อทุกคนพี่ๆซื้อ เอ่ออยากทราบเอกสารอะไรก็โทรมาหาน้องฝนได้เลยนะคะน้องฝนประจำการอยู่สุราษฎร์ธานีนะคะหรือว่าอยู่ที่อื่นอยู่จังหวัดอื่นนะคะอยากจะมาออกรถกับน้องฝนก็ได้นะคะน้องฝนมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะพี่ขาไม่ต้องกังวลเลยเนาะมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านมีบริการส่งรถให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยนะคะสนใจก็แค่ยกหัวน้องฝนเนาะใครหารถอยู่นะคะหรือว่าอยากจะเป็น พวกนายหน้านะคะอยากแนะนำเพื่อนนะคะก็ได้นะคะใครที่มาเห็นคลิปน้องฝนอยากจะแนะนำให้เพื่อนมาซื้อนะคะน้องฝนก็จะให้ค่าแนะนำเนาะสนใจก็รีบติดต่อกันเข้ามานะคะ เดี๋ยวน้องฝนพาไปดูภายนอกต่อเนาะ ไปค่ะ นี่กุญแจนะ นี่ค่ะกุญแจของเขา นี่ เปิดใช้งานได้ ตัวนงตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับนะคะน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงนะคะพี่พี่ขา อืม สวยมากๆอย่ามัวแต่มองนะเดี๋ยวรถจะติดจองนะคะบอกเลยว่าใครเร็วใครได้นะคะรถที่ร้านนะคะมาเร็วไปเร็วติดจองเร็วนะคะพี่พี่ขานี่ค่ะ สติกเกอร์อะไรก็ยังอยู่ครบนะคะเดิมๆแท้แน่นอนนะคะ อืม อุปกรณ์อะไรด้านหลังก็อยู่ครบเนาะนี่ค่ะ อืม สวยๆแบบนี้นะคะรีบมาจับมาจองกับน้องฝนนะคะพี่ๆได้รถสภาพสวยเอาไปใช้งานนี่ด้านหลัง กันชนหลังสี่คูณสี่ดิฟล็อกอ่านี่ค่ะ อันนี้ด้านหลังเนาะ นี่ค่ะ ดวงไฟไม่มีรอยแตกรอยร้าวสภาพปกตินะคะ นี่เลย สวยๆแบบนี้ ใครสนใจนะคะอยากจะได้รถเอาไปใช้งานสักคันนะคะก็โทรมาหาน้องฝนได้เลยนะคะศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์เก้าสาม สองสี่สี่ห้านะคะศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์เก้าสาม สองสี่สี่ห้าโทรเบอร์นี้นะคะออกรถกับน้องฝนออกได้ทุกอาชีพค่ะให้มีแหล่งที่มาของรายได้ให้ชัดเจนก็สามารถมาออกรถได้นะคะพี่ๆขาไม่ว่าอยู่จังหวัดอะไรนะคะอยากจะมาออกรถก็ออกได้นะคะพี่ๆขา โทรติดต่อน้องฝนมาได้เลยนะคะศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์เก้าสาม สองสี่สี่ห้า ศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์เก้าสาม สองสี่สี่ห้า เกษตรกรชาวไร่ชาวสวนทำนาได้หมดเลยนะคะพี่ๆคะออกได้ทุกอาชีพนะคะให้มีแหล่งที่มาของรายได้ให้ชัดเจนก็สามารถมาออกรถกับน้องฝนได้นะคะใครสนใจอยากจะได้รถเอาไปใช้งานสักคันนะคะอย่าลืมนะคะมาเลยค่ะร้านของน้องฝนมีทั้งหมดสามสาขานะคะสำนักงานใหญ่อยู่กรุงเทพมีนบุรีนะคะแล้วก็อยู่สุราษฎร์ธานีสองสาขาสุราษฎร์ธานีอยู่ที่สี่แยกตาปานหนึ่งสาขาและทางไปสนามบินหนึ่งสาขาแต่พี่ๆไม่ต้องกังวลเลยนะคะเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านและมีบริการส่งรถให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านนะคะออกรถได้ทุกอาชีพให้มีแหล่งที่มาของรายได้ให้ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นข้าราชการทำไร่ทำสวนชาวนาชาวสวนยางสวนปาล์มนะคะก็ออกได้นะคะพี่ๆขา ได้หมดเลยเนาะใครสนใจนะคะ อย่าลืมนะคะ มาหาน้องฝนนะคะ เสรีไทยรถสวยเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าได้รถสภาพสวยเอาไปใช้งานอย่างแน่นอนนะจ๊ะพี่ๆค่ะ ใครสนใจนะคะ มาเลยค่ะ walk in เข้ามาที่สาขาตาปานนะคะ บอกว่ามาหาน้องฝนเสรีไทยรถสวยนะคะ ยินดีให้บริการนะคะพี่ๆค่ะ อย่าลืมกันเนาะสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ รถทุกคันนะคะ เรามีการตรวจเช็คให้มากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุด และมีบริษัทนอกที่ทางเสรีไทยนำเข้ามาให้ตรวจเช็คว่ารถคันนี้ชนมาไหมพลิกคว่ำมาไหมน้ำท่วมมาไหมกอไม้มาไหมตรวจเช็คให้หมดเลยนะคะพี่ๆค่ะ ตรวจเช็คให้ทุกอย่างเลยนะจ๊ะ อย่าลืมเนาะ สนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะคะพี่ๆค่ะ ประวัติดีฟรีดาวน์ได้ทุกคันเลยนะคะ อ่า สนใจติดต่อมาได้นะคะ วันนี้น้ำฝนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทย รถสวยค่ะ